ณราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม
จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า ตำนานแห่งราตรีนั้นมีความเป็นมาอย่างไร มันหวานซึ้งตรึงใจ ให้ร้องคลอตามทุกคราที่ได้ยิน
ริมน้ำ
มีนักร้องหลายคนนำไปร้อง เนื้อร้องก็ไม่ค่อยเหมือนกันเลยทีเดียว บทประพันธ์ต้นฉบับร้องว่าอย่างไร ใครเป็นคนแต่ง ไม่ค่อยมีใครรู้ ใครเป็นคนแรกที่ร้องก็ไม่ค่อยมีคนทราบ
สัมพันธ์ไม่คลาย
คนที่เคยทำงานในโรงพยาบาลเชียงรายรุ่นก่อนๆอาจรู้จัก แต่คนรุ่นหลังไม่ค่อยรู้ความจริง เพราะความจริงเหล่านั้นไม่มีการบันทึกเป็นเรื่องเป็นราว จะมีก็แต่ในความทรงจำของผู้อาวุโส ซึ่งนับวัน รังแต่จะลดถอยน้อยลง เลือนลางจางหาย และลืมเลือนกันไปในที่สุด ปลายปีพ.ศ. 2507 วงดนตรีของโรงพยาบาลเชียงราย อยู่ในการควบคุมดูแลของนายชเลนทรกัลยาณมิตร ผู้ทรงภูมิรอบรู้เรื่องราวในอดีตของเชียงราย ตลอดจนประเพณีวัฒนธรรมล้านนาอย่างลึกซึ้ง มีครูเพลงที่คอยพร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งนายโกวิทเกิดสิริ ผู้ที่ได้ประพันธ์เพลงเชียงรายรำลึก ที่คนทั้งประเทศรู้จัก และยังเป็นผู้สร้างสรรค์เพลงมาร์ชโรงพยาบาลเชียงราย ที่คนทั้งโฮงยาไทยคุ้นเคย และยังมีบุคคลที่ควรแก่การจดจำรำลึก คือเจ้าของเสียงเพลงเชียงรายรำลึกคนแรกคนนั้น นายอุทัย วงศ์วาน อุทัย วงศ์วาน เป็นคนเชียงรายแต่กำเนิด เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง5 คน ของคุณพ่อโละวงศ์วาน และคุณแม่ละเอียดแสงสนิท ได้สมรสกับนางอุบลวรรณวงศ์วาน เมื่อปีพ.ศ. 2518 มีบุตรชายด้วยกัน2 คนคือ นายอดิศรวงศ์วาน และนายทวีวัฒน์วงศ์วาน สมัยนั้น เราอยากไปไหนขอให้บอก ลุงอุทัยจะพาไป ลุงได้แต่ขับรถ ลุงไม่พูดไม่จา ลุงไม่เคยเล่าให้เราฟัง และที่สำคัญ ลุงไม่เคยร้องเพลงให้เราได้ยิน มีคนเล่าให้ฟังว่าลุงเคยร้องเพลงต้นฉบับตั้งหลายเพลง โดยเฉพาะเพลงเพลงนั้นที่คนไทยรู้จักดี เชียงรายรำลึก
ณราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นวาวแวม ด้วยแสงจันทรา นภาสดใส ริมน้ำโกกเย็น ด้วยลมพลิ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงราย มีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวเย็นลมยิง เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรีที่มีจันทร์ฉาย ไฉนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย หากมีเดือนชายนิยายสว่าง บาดหัวใจ ไม่ลืม
บาดหัวใจไม่ลืม แต่เรากำลังจะลืม วันนี้ลุงอุทัยอายุ 75 ลุงไม่สบาย ลุงมีโรครุมเร้า ลุงเป็นอัมพฤกษ์ มารักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายหลายครั้ง ลุงดีขึ้น แต่ก็ไม่เหมือนเดิม คงมีผู้อาวุโสอีกหลายท่านเป็นอย่างลุง อยากให้เรื่องราวของลุงเป็นสิ่งเตือนใจ ให้คนรุ่นนี้และรุ่นหลังของโรงพยาบาลเชียงราย กลับมาช่วยกันดูแลสุขภาพของผู้อาวุโสทั้งหลายของเรา สืบสานกันจนเป็นประเพณี อยากให้เสียงเพลงเชียงรายรำลึกของลุง เป็นเสียงเตือนให้บาดเข้าไปในหัวใจ ให้อย่าได้ลืมเลือน ให้พวกเรารำลึกถึงผู้อาวุโสของโรงพยาบาลเชียงราย และสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายทุกท่าน ตลอดไป
ไฉนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย หากมีเดือนชายนิยายสว่าง บาดหัวใจ ไม่ลืม